สวัสดีพี่น้อง FC ชาวเกษตรสวนพ่อทุกๆท่านนะครับผมครับวันนี้ก็ มาอยู่กับผมนะครับ ก็ รายการเกษตรสวนพ่อวันนี้ผมก็พาทุกท่านมาเสริมรากนะครับ แล้วก็มาไขข้อสงสัยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าหลายๆท่านถามมาว่ายอดอ่อนไม่อ่อนแล้วก็เสริมรากได้ไม่ได้ดูยังไง นี่เป็นต้นทุเรียนบ้านนะครับที่ปลูกไว้แล้วก็นี่เป็นทุเรียนพันธุ์ หมอนทองนะครับผมที่ผมบอกว่ายอดอ่อนเสริมไม่ได้คือ ถ้าว่าหมอนทองที่ว่าเรามาเป็นต้นหลักนะครับ ยอดเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือเราใช้เสริมไม่ได้นะครับผม อย่างนี้มันจะทำให้ไม่ค่อยจะติดนะครับผมโอกาสติดมีน้อยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นว่า ต้นทุเรียนดึงน้ำเลี้ยงมาไว้เลี้ยงยอดเยอะกว่าการซ่อมแซมแผลที่อยู่ด้านล่างนะครับผม ก็อันนี้เป็นรากนะครับผม แต่ดูเหมือนว่ารากจะใหญ่เกือบเท่าๆต้นแล้วนะครับ เนื่องจาก ทุเรียนบ้านมันจะเจริญเติบโตเร็วกว่านะครับ ที่เหตุผลที่ผมบอกว่าเสริมรากมันมักจะดีกว่านะครับผม แต่ก็จะพาทุกท่านมาเสริมรากครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ โดนเชื้อรามาหนึ่งรอบ แล้วก็รอดพ้นได้มาเพราะรากเส้นนี้นะครับผม ดูรอยแผลที่มันยุบอยู่นะครับ นี่คือหลักฐานนะครับผม ที่โดนเชื้อรานะครับ นี่ครับเป็นรอยดำอยู่นะครับ นี่คือเชื้อราที่ว่าลงใส่ต้นทุเรียนแล้วก็ ผมแก้โดยการเสริมรากนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะลอกออกหรือเปล่า เพราะว่าก็ยังดูท่าแล้วยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาเสริมเพิ่มอีกรากหนึ่งเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวไม่มีฝนแล้วนะครับผม ว่าจะเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับลำต้นอีกนะครับผมให้ ลำต้นมาสมบูรณ์แล้วก็มาฟื้นฟูส่วนที่โดนเชื้อรานี้นะครับผมให้มันงอกลงมาประสานกันนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการเสริมรากนะครับผมถ้าหากต้นโดนเชื้อรามันก็จะช่วยให้ต้นฟื้นได้เร็วนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้โน้มไว้นะครับผม ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างนะครับผมส่วนมีดนะครับผมวันนี้ผมก็ใช้เป็นมีดตัดทุเรียนเล่มเดิมที่ว่าผมไปตัดอยู่ประจำนะครับผมที่ใช้เมื่อตลอดปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมถามว่าไปเท่าไหร่แล้ว 89% แล้วนะครับ อันนี้ 89% ส่วนใครที่จะสั่งมีดแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วประมาณ 1,500 บาทบวกบวกนะครับผม 1,500 ขึ้นไปอยู่ที่ว่าอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็นหวายหรือเชือกที่ถักด้านหลัง แล้วก็ชุดทองเหลืองที่เสริมเข้าไปนะครับ เป็นออปชั่นความสวยงามแล้วก็ความคงทนนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ อุปกรณ์ที่เสริมเข้าไปนะครับ ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม เป็นมีดตัดทุเรียนแล้วก็ใช้เสียบยอดเสริมรากได้นะครับผม ความบางเพียงพอนะครับ ที่จะใช้เสียบยอดกับเสริมราก ส่วน มีดที่หลายๆท่านถามนะครับตอนนี้ก็มีคนทักมา1คนแล้วนะครับ ส่วนมีดชุดที่เหลือ1เล่มนะครับในมือนะครับผมตอนนี้มีอยู่ในมือตอนนี้คือ1เล่มเป็นมีดเสียบยอดกับเสริมรากนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง กับคนที่ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทักกลับไปนะครับผมเห็นแล้วนะครับในแชทนะครับผมให้ทีมงานตอบไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเล่ม460 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าเดิมผมก็จะเอาราคาเดิมนะครับอันนี้ก็ ที่เคยติดต่อติดตามกันมาผมก็จะให้เป็น ราคาเดิมสำหรับลูกค้าที่จะสั่งเพิ่มนะครับผมสำหรับลูกค้าใหม่ก็460 บาทนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทักกลับไปนะครับเห็นแล้วนะครับ ต้องขออภัยครับช่วงนี้ไม่ค่อยจะว่างตอบแชทนะครับผมแต่เห็นแล้วนะครับผม ผมให้ทีมงานตอบไปแล้วก็ไม่รู้คุยไปถึงไหนครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบด้วยตนเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะลอกออกหรือไม่ออกนะครับผม นี่นะครับข้อดีของการเสริมรากครับดูนะครับนี่คือรอยแห้งนะครับผม นี่คือรอยแห้ง ที่โดนเชื้อราไปนะครับผม ต้นก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมเนื่องจากโดนเชื้อรานะครับแต่ก็ ต้อง ฝืนลำต้นเป็นหน่อยนะครับผมเพราะว่า ผมก็อยากให้มันฟื้นไวๆนะครับผม ก็เลยต้องเสริมรากเพิ่มนะครับ อันนี้มันก็ปลูกไว้นานแล้วผมไม่มีเวลามาเสริมมันก็เริ่มจะแข็งแล้วนะครับไม้ ถ้าเป็นมีดปกติก็ น่าจะเฉือนยากหน่อยนะครับผม แต่นี่เป็นมีดตีนะครับ ไม่ต้องถามครับผมตัดทุเรียนละระดับหลักตันแล้วก็ยังไม่เคยรับเลยครับผมถูออกแต่ยางทุเรียนนะครับผม ก็อาจจะดูว่าทื่อๆหน่อยนะครับผมแต่ก็ ใช้งานมาหนักครับ <coughs> แต่ความคมได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับมีดที่ใช้งานระดับ ที่ว่าปีกว่าแล้วยังไม่รับเลยนะครับผม ถามว่าไม่รับขี้เกียจครับผม <laughs> เหตุผลง่ายๆคือขี้เกียจแล้วก็ไม่มีเวลานะครับผม สำหรับหลายๆคนถามว่าถ้าเป็นตาในเนื้ออย่างนี้ทำไงพี่ ปาดทิ้งแม่งเลยครับ นี่ครับ อย่าไว้นะครับตาอย่างนี้นะมันจะค้ำไม่ให้ เยื่อเจริญติดกันนะครับผมปาดทิ้งดีกว่านะครับผม อย่าว่าอย่ากลัวแผลช้ำนะครับผม ดูนะครับขนาดลำต้นไม่เท่ากันนะครับช่วงที่เสริมรากนะครับผมช่วงเหนือรากกับช่วงที่อยู่ใต้รากนะครับไม่เท่ากันเลยนะครับผมเนื่องจากโดนเชื้อรานะครับผม แผลผมปาดไม่เท่ากันนะครับผมกับรากที่เสียบนะครับผม แก้หน่อยนะครับ ขอแก้แผลนิดนึงนะครับผม แก้ด้านนี้ด้วยนะฮะ โอเค การเสริมรากทุเรียนนะครับผมนี่ก็เป็น เหตุที่ บอกแล้วนะครับถึงผลดีนะครับผมว่าทุเรียนบางครั้งเราปลูกก็ถ้าโดนเชื้อราอาจจะตายได้นะครับผม แต่ถ้าเราเสริมรากเอาไว้นะครับผมรากอาจจะช่วยมันรอดจากเชื้อราได้นะครับผม อาจจะเสียเวลากว่าทุเรียน ทั่วไปสักนิดหน่อยนะครับผมแต่ดีกว่าปลูกใหม่นะครับสำหรับบางพื้นที่นะครับผม สำหรับบางพื้นที่ที่ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับผมก็ปลูกใหม่อาจจะดีกว่านะครับผม แต่ถ้าว่าเราเสริมต้นที่สมบูรณ์มันก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อย่างที่พูดนะครับ อันนี้ปลูกหลัง ต้นนี้นะครับผมต้นนี้นะครับทุเรียนบ้านนี่ปลูกหลังต้นทุเรียนพันธุ์นี้ประมาณ เกือบครึ่งปีนะผมยังโตไล่ทันนะครับแล้วถ้าคุณลองคิดดูนะครับผมถ้าใช้ ทุเรียนบ้านมาเป็นตอแล้วเราเสียบยอดมันจะขนาดไหนนะครับผม นี่เป็นต้นพันธุ์ที่ผมเสียบในถุงนะครับแล้วมาปลูกนะครับ ก็สรุปแล้วนะผมที่ผมทดลองมาแล้วคือเสียบยอดในหลุมดีกว่านะครับผม ครับเสียบในถุงนะครับผม แต่ <coughs> ถ้าว่า เรามีต้นพันธุ์ที่อยู่ในถุงแล้วนะครับผมให้เอามาปลูกข้างๆนะครับผมแล้วมาทาบกับต้น ทุเรียนบ้านนะครับจะโตไว ยิ่งกว่าเดิมนะครับผม ยิ่งกว่าเสียบยอดในหลุมนะครับ เพราะว่ารากมันก็มีอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เรามาเหมือนกับเรามาเสริมรากนะครับผมแต่ว่าเราใช้ต้นพันธุ์มาเสริมแทนนะครับ มันก็จะยิ่งดีกว่านะครับ ก็หลังจากช่วงนี้นะผมจะดองคลิปนะครับ ก็เริ่มต้นจากคลิปนี้ที่ผมจะดองแล้วค่อยๆปล่อยออกไปนะผมเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะมีเวลานะครับผม ก็ประชาสัมพันธ์กันให้รู้นะผมอาจจะเห็นมีดเล่มนี้คลิปหลังๆหลายคลิปนะครับ แต่ก็ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วนะครับอาจจะไปเจอเจ้าของใหม่นะครับผมเล่มนี้ เอาละครับนี่คือการเสริมรากนะครับผมแล้วก็ มาแจ้ง ผล สำเร็จในการเสริมรากนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม แล้วก็มีผลดีอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม เดี๋ยวผมขอเพิ่มความคงทนอีกหน่อยนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับผม ขอเพิ่มเชือกฟางอีกสักหน่อยนะครับผม มีดชุดนี้นะผมไม่แนะนำให้เอาไปตัดเชือกฟางนะครับผม บอกตรงๆนะครับ ไม่แนะนำนะครับมีดที่ว่าผมแต่ง ทรงแต่งคมสั่งชุบมานะครับผม <coughs> เพราะว่าการตัดเชือกฟางจะทำให้คมมันเสียนะครับ คมมีดเสียหายนะครับผม มีดตัดทุเรียนก็เช่นกันนะครับผมถ้าหากว่าไปยืมมีดของคนที่ตัดทุเรียนมืออาชีพแล้วไปตัดเชือกฟางครับรับประกันได้ครับถ้าว่าไม่เป็นจริงๆมีโดนตบแน่ๆครับผม เพราะมีดพวกนี้มันจะแพ้นะครับผมกับเชือกฟางนะครับ คมจะร่วงมันจะหล่นนะครับผมมีดก็จะเสียหายหนักนะครับผม มีโกรธแน่ๆนะครับแต่ว่า ถึงจะเป็นคนรู้จักนะผมเพราะว่ามันจะเสียหายมากนะครับผม กับการเอาไปตัดเชือกฟางนะครับแต่คนที่ตัดทุเรียนมืออาชีพเขาจะรู้ดีนะครับผม อันนี้กันฉีกนะครับผม กันต้นทุเรียนฉีกหลังจาก แกะผ้าเทปแล้วนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี้ลมแรงนะครับผมการผูกยึดอย่างนี้นะครับผมจะช่วย ลดอาการฉีกของรากที่ว่าเพิ่งเสริมไปได้นะครับผม ก็คลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะครับผมอยู่ได้ประมาณ2วันนะครับผม โดนลม ใต้เรียกลมหัวด้วนนะครับผม ลงทีเดียวนะครับผมฉีกเลยนะครับแผลฉีกขึ้นมานะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมว่าจะทำการเสียบยอดอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับต้นนั้นก็ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะผมเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูนะครับที่ว่าโดนลมโยกฉีกไปนะครับผม มันไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เราเสียเวลานะผมเนื่องจากบาดแผลมันเกิดอาการฉีกแล้วมันจะช้ำอีกนะครับผม ทำให้การประสานเนื้อไม้มันช้าลงนะครับผมมันจะเสียเวลามากๆ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องจบกันไว้เพียงเท่านี้นะผมก็อย่างที่บอกนะครับการเสริมรากไม่ได้มีผลเสียอะไรเยอะ เท่ากับการปล่อยให้มันโตเองนะครับผม มันอาจจะมีผลดีมากกว่าหรือผลเสียมากกว่าก็อยู่แต่ละพื้นที่นะครับ ถ้าพื้นที่ที่ว่า พื้นที่ชื้นไม่ได้เป็น พื้นที่ลาดเอียงเหมือนของผมนะครับในสวนผมนี้ที่ว่าเป็นลาดพื้นที่ลาดเอียงนะครับผมมันก็จะมีปัญหาคือ อาจจะมีความชื้นเยอะแล้วก็ทำให้แผลมันเปื่อยนะครับผมแนะนำให้ สูงขึ้นมานะครับผมจากพื้นดินนะครับผมถ้าน้ำท่วม50 เซนของทุกๆปีนะครับน้ำจะหลากลงมา50 เซนนะครับผมแนะนำให้เสริมไปที่70นะครับผมแย่แผลจมน้ำเป็นเวลานานนะครับผมแผลที่อยู่ส่วนนี้นะฮะ แย่แผลจมน้ำเป็นเวลานานนะครับผม เป็นไปได้ก็ให้สูงขึ้นมานะครับผม แต่ถามว่ามันมีผลอะไรไหมถ้าว่าเราฉีดยาทุเรียนหรือว่าฉีด พวกเกี่ยวกับ ฮอร์โมนบำรุงแล้วก็มันจะไหลมาอยู่ที่แผลแล้วมันจะ มีปัญหาไหมผมตอบเลยไม่มีนะครับผมก็บอกว่าจะเป็นเชื้อราบ้างฉีดยาแล้วตรงแผลนี้จะเป็นเชื้อราเป็นอะไรไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มีผลเสียนะครับผมรับประกันได้นะครับว่า มันจะไม่มีผลเสียเพราะว่าพอฉีดไปปั๊บมันก็จะแห้งหายไปแล้วผมเพราะเราไม่มีใครที่จะฉีดหน้าฝนอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ช่วงฝนตกมันจะมีผลเสียไหมมันไหลเรื่อยๆนะผมน้ำลงมามันก็จะไหลลงไปมันก็ไม่เกี่ยวนะผมมันไม่ได้คึงอยู่ที่บาดแผลนะครับผม มันไม่ได้มาสะสมเชื้อราที่บาดแผลเพราะว่ามันจะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าน้ำท่วมขึ้นมานี่มีผลทันทีนะครับผม แต่ก็ถ้าเราเสริมให้พ้นนะครับผมมันก็จะมีผลน้อยนะครับผม เสริมให้พ้นที่รอยน้ำท่วมนะครับผมเพราะว่า ต้นทุเรียนทั่วไปของชาวบ้านที่ผม พูดกันตรงๆนะครับว่าเขาจะซื้อมาปุ๊บมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม พอปลูกปั๊บมันก็จะมีรอยอยู่ประมาณนี้นะครับรอยที่เขาเสียบยอดนะครับผม แล้วถ้าน้ำท่วมขึ้นมาทุเรียนพันธุ์พวกนี้ถ้าโดนแช่น้ำผมมันก็จะเน่านะครับ เน่าเร็วกว่าทุเรียนบ้านพวกนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นการเสริมรากมันก็จะมีผลดีคือต่อให้ส่วนนี้เน่าไปนะผมแต่ส่วนนี้ที่มันพ้นน้ำนะครับมันจะรับน้ำเลี้ยงจากส่วนนี้ได้นะครับผม มันก็จะทำต้นทุเรียนเรารอดนะครับแล้วก็ถ้าหากเราดูแลดีนะผมรากที่เรามาเสริมนะครับมันจะยึดพยุงลำต้นแล้วก็แทนรากที่เน่าไปได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ความรู้นี้ผมก็ให้กันเพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็ ไปกันยาวๆนะผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปเสริมรากกันยาวๆ แล้วก็อาจจะมีคลิปเสียบยอดบ้างนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะผมสำหรับคลิปใหม่เดี๋ยวไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ